ไม่มีใครสามารถออกไปจากชีวิตของใครได้ ถ้าเขารู้ว่าคนคนนั้นรักตัวเอง ส่วนใหญ่ที่เดินออกไปผู้ชายทิ้งไป คนทิ้งเรา เพราะว่าเราไม่ไม่รักตัวเอง เขาเบื่อที่จะอยู่กับคุณ เขาทนความงี่เง่าของคุณ เขารู้สึกว่า เขาต้องเติม กูต้องเติมให้มึงเมื่อไหร่มึงจะเต็ม นึกออกมะ มึงแม่งเรียกร้องความรักอยู่นั่นแหละ กูก็ให้ไม่เคยพอไง แต่ถ้าคนรักตัวเองอะเหรอ ไม่มีทางขอความรักจากใคร กูมีของกูเอง แล้วเขาต่างหากที่ต้องมาร้องขอความรักจากคุณ คุณเข้าใจความต่างไหม?